แน่นอนค่ะว่าเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจอย่างมากในโลกออนไลน์ค่ะหลังจากที่ทางด้านของครอบครัวหน่องบ่อพลับหรือว่าหน่องท่าผานะคะที่มีมีพี่ชายเขาเนี่ยออกมาพูดบอกว่าภูมิใจนะที่น้องเนี่ยมันตายอย่างหมาแต่เป็นหมาพิษบูนะไม่ใช่หมาชิสุทางบ้านลุงผมเนี่ยก็เป็นกำนันคนในพื้นที่รู้จักหมดเลยน้องผมไม่ใช่หน่องท่าผาหรือว่าหน่องบ่อพลับน้องผมบ้านเกิดอยู่ที่กรุงเทพเป็นคนบ้านโป่งเป็นคนมีศักดิ์ศรีไม่ใช่เป็นลงข่าวว่าหน่องท่าผาหน่องบ่อพลับอย่างเงี้ยไม่โอเคผมขอแค่นี้ครับแล้วก็ขอให้มันจบเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะทางด้านรายการโหนกระแสนะคะได้มีการเชิญพลตำรวจโทเรวัชกลิ่นเกษรค่ะอดีตผู้บัญชาการปราบปรามยาเสพติดนะคะมาออกรายการเพื่อร่วมพูดคุยกับคดีดังกล่าวอย่างต่อเนื่องค่ะซึ่งมีบางช่วงบางตอนนะคะท่านเรวัชเนี่ยก็มีการพูดถึงพี่ชายของหน่องมือปืนกำนันนกเนี่ยแหละค่ะบอกว่าพี่มือปืนมาพูดว่าน้องตายอย่างหมาพิษบูแต่เห็นแต่ผมเนี่ยเอาจริงๆคือเห็นด้วยกับมันนะเพราะว่าไอ้หน่องเนี่ย มันกล้ากัดตำรวจมันกล้ายิงตำรวจตายเหมือนพิษบูเลยแต่ไอ้ตำรวจนั่นแหละชิสุมันพูดถูกคนพูดถูกไอ้นี่มันก้าวร้าวหน้าตายแบบน้องมันคนไม่ต้องห่วงผมให้ลูกน้องไปที่งานศพมันแล้วคนที่อยู่บ้านโป่งนะผมเนี่ยเป็นผู้กำกับบ้านโป่งนะลูกน้องเต็มภาคเจ็ดเลยเต็มบ้านโป่งเลยอย่าเฮาน้องเองเนี่ยไปยิงตำรวจตายครอบครัวเขาไม่เกี่ยวเมียเขาไม่เกี่ยวลูกเขาไม่เกี่ยวเองก็อย่าเกี่ยวเข้าใจไหมได้มีโอกาสสวดศพน้องมึงอ่ะคืนนึงแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็มีการออกมาพูดพูดถึงพี่ชายของหน่องท่าผาอะไรอย่างเงี้ยนะคะแน่นอนค่ะว่ามีการพูดเสริมต่อนะคะว่าไอ้พวกมีอิทธิพลเนี่ยมันเปรียบดังหมาต้องส่งเสือไปดูแลพื้นที่แล้วผบตรรัฐบาลตั้งคนอ่ะตั้งคนไปเนี่ยส่งแมวไปมันก็ไปโดนหมาตบนะสิหมาชิสุเนี่ยมันน่ารักมาเลียแข้งเลียขาแล้วมันก็เจริญก้าวหน้าแต่อันเนี้ยดันส่งแมวไปเลยหมาชิสุมันยังเห่านะแต่แมวเนี่ยเลียแข้งเลียขาอย่างเดียวเลยดังนั้นมันก็อยู่ใต้อำนาจหมาเดี๋ยวจะแต่งตั้งอีกไม่กี่วันขอให้ท่านเนี่ยเลือกคนหน่อยเถอะอันนี้ก็เป็นคำพูดของท่านเรวัชที่พูดเอาไว้แบบนี้ค่ะ